สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมยันเดเละเหมือนเดิมนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะจะบอกว่า เขามีอัปเดตใหม่มาอีกแล้วค่ะทุกคนก็คือว่าจะมีท่อนะคะอยู่ในโรงเรียนเนาะนี่เลยค่ะเดี๋ยวปอจะพาไปดูนะคะนี่เลยตรงนี้เนี่ย มีท่อนะคะมันคือท่อระบายน้ำขี้ค่ะทุกคนงิ่งงิ่งงิ่งก็เท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถฆ่าคนแล้วก็ทิ้งลงท่อนี้ได้ค่ะว้าวตื่นเต้นจังเลยทุกคนว่าแต่เราจะ เริ่มยังไงดีนะ เดี๋ยวนะถ้าปอจะฆ่าคนเนี่ยปอต้องอุ้มมาแบบว่าโคตรไกลเลยนะคะ โห ตรงนี้คือแบบว่าคนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะหรือว่าเราจะฆ่าจากข้างบนแล้วก็ ผลักศพเนี่ยลงมาข้างล่างดีวะเพื่อนๆเอาไงดีนะ ถ้างั้นเนี่ยเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะคะเพื่อไปดูลาดราวนะคะว่าเราเนี่ยจะทำยังไงดีนะคะ <laughs> ไม่ใช่เนาะเฮ้ย ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงเห็นไหมคะคือเราเนี่ยต้องลากศพมานะคะจากตรงนู้นนะเห็นไหมนี่เลยแล้วก็ลาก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 มาแล้วก็ ยกศพขึ้นแล้วก็ทิ้งมาข้างล่างเลยนะคะแต่ว่าวิธีการงัดฝาท่อขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าคนที่คือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องไปหาคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหล็กนะคะเพื่อเอามางัดฝาท่อนะคะ สวัสดีโอซนะ อันนี้คือปอโหลด save ใหม่นะคะนี่เลยค่ะเห็นไหมก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมันมีเหล็กปักอยู่ใช่ไหมคือเราก็เอาอันนี้เนี่ยไปงัดฝาท่อได้ค่ะหรือไม่ก็ไปหาเรื่องไอ้พวกนี้เว้ยแล้วก็ ขโมยมาค่ะทุกคน เอาไงดีนะแต่ว่าถ้าเราถือออกไปน่ะยังไงเนี่ยก็มีคนเห็นเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขโมยมาจากพวกนี้นะคะมันคือพวกกลุ่มอันธพาลค่ะที่เขาเนี่ยชอบหาเรื่องเรานะคะหวัดดีเพื่อนเอ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ผู้ชายบ้าอะไรก็ไม่รู้ชอบผลักผู้หญิงนะคะคือแบบว่าเราเนี่ยแค่เดินชนเองนะเว้ย โอเคค่ะเราจะเริ่มหาเรื่องคนไหนก่อนดีนะเขาบอกว่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเดินชนบ่อยๆนะคะจนเขาเนี่ยหาเรื่องท้าต่อยเราค่ะทุกคนก็ เราจะเดินชน คนนี้แล้วกันเนาะ มาดิมาดิต่อยปะล่ะต่อยปะล่ะหนึ่งหนึ่งปะล่ะครับเอาปะล่ะครับอุ้ยเอาละเว้ยมาแล้วอุ้ยกด E กด F นี่แน่แล้วกด R จ้วงท้องเลยเฮ้ย นี่ไง ขำค่ะว้ายเธอแพ้ผู้หญิงเหรอคะเนี่ยว้าย
Looking for a fight?
อู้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 อุ้ยอุ้ยโอ้โหแล้วไปนะคะเห็นไหมคะว่าเราเนี่ยก็ได้เหล็กอันนี้มานะคะเราต้องเอาอันนี้เนี่ยไปงัดฝาท่อขึ้นมาค่ะแต่ว่าท่ออยู่ไหนวะเฮ้ยทุกคนค่ะปอวิ่งผิดทางอะไอคนที่ปอเพิ่งต่อยไปอะมันหายไปแล้วอะทุกคนมันหายไปไหนวะเห็นปะเฮ้ยมันหายไปไหนวะเฮ้ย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 อ๋อ นางนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยกำลังนั่งพักนะคะคือนางเนี่ยเจ็บท้องเว้ยทุกคนไปก่อนนะแก ขอบคุณสำหรับเหล็กนะขอบคุณเนาะก็คือว่าเราเนี่ยสามารถจัดการกับพวกนักเลงได้นะคะหุยหุย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าจะไม่ดีเลยน่ะคือเราเนี่ยต้องห้ามให้ใครเห็นเลยนะคะโอเคโอเค มาเราต้องทำการเปิดฝาท่อค่ะทุกคน ฟึบนี่ไง เรียบร้อยแล้วก็เอาอันนี้เนี่ย รัดคอนะคะผมเฮ้ยมีคนมาทิ้งก่อน เฮ้ยมาทำไมอ่ะเพื่อน มาทำไมเหรออุ้ยแบบดูดิสีผมเหมือนกันเลยอ่ะแก เหมือนเขากำลังจะหาอะไรอยู่เลยค่ะทุกคน หาอะไรอยู่หรอหากบหรือเปล่า อุ้ยขนมอ่ะขอกินให้คนสิคะอุ้ยนี่มันขนมหน้าเนื้อเหรอเนี่ย โอเคโอเคเราจะต้องรอให้มีคนเดินผ่านมาก่อนนะคะ มาแล้วก็กลับมาเอา เหล็กค่ะทุกคนฟึบเฮ้ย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 เหมือนปอจะเห็นเหยื่อแล้วค่ะ มานี่ นี่เน่เรียบร้อย โอเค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  โอ้ยโอเคทุกคน เฮ้ย เห็นไหมคะว่าไม่ทิ้งรอยเลือดเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการอุ้มศพนางนะคะสุดหล่ออุ้ยทำไมสุดหล่อแขนขาดอะ <laughs> สุดหล่อแขนด้วนเหรอคะ มาทุกคนทำการทิ้งลงท่อเลยครับผมโอ้ ดูดิคนน่ากลัวเลยอะ น่ากลัวจริงแล้วคือแบบเป็นการตายที่แบบว่าไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะครับผม โอ้โห สะใจมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะปอว่านะคะเท่านี้เนี่ยไม่เพียงพอนะคะ <laughs> จริงๆคือปออยากฆ่านี่ว่ะสภานักเรียนน่ะมันไส้อ่ะคือแบบว่าชอบเดินเก๊กอะไม่ชอบเลยน่ะเอาใครดีวะ ปอว่าเดี๋ยวต้องมีคนเดินผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะแค่ว่าเราเนี่ยต้องแบบว่าต้องรอก่อนนะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวนะนั่นไงทุกคนค่ะปอเจอแล้วค่ะคือสภาคนนี้เนี่ยนางเนี่ยชอบเดินคนเดียวนะคะแล้วก็ทำเป็นเดินลอยหน้าลอยตา เราจะเป็น stalker นะคะคอยเดินตามนางแล้วกันเนาะ คือตั้งแต่ปอเล่นมาเนี่ยปอไม่กล้าฆ่าสภานักเรียนเลยนะคะเพราะว่ากลัวแบบว่ากลัวฝาเว้ยคือกลัวสู้ไม่ได้อะไรอย่างงี้เว้ยก็เดี๋ยวรอก่อนเนาะ ทำเป็นเดินชิวๆเดี๋ยวก็รู้เลยเดี๋ยวก็รู้เลยรู้เลยแน่ๆเฮ้ยเราว่าเราวิ่งไปดักรอก่อนดีกว่านะคะ โอเค เฮ้ยหวัดดีเพื่อนอาการเป็นไงอ่ะย่ำแย่หรออุ้ยเขาแบบ <laughs> คือนางเนี่ยอับอายนะคะอับอายที่แพ้เราเว้ยโอ้ น่าสงสารจังเลยอ่ะเจ็บมากไหมน่ะ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้นะคะสู้ผู้หญิงไม่ได้ค่ะทุกคนเป็นไงล่ะ โดนนันจังสอยท้องไปคือแบบจุกเลยค่ะโอเคทุกคนปอจะวิ่งไปเอา เหล็กนะคะมาวางไว้แถวๆนี้แล้วกันเนาะ ฟึบ เราจะเอาไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะคะโอเคค่ะคือปอไม่รู้ว่าพอ8 โมงเช้าเนี่ยนางจะไปเรียนหรือเปล่าเว้ย แต่คิดว่าน่าจะไปเรียนนะคะทุกคนถ้าเกิดว่า ตรงนี้เนี่ยไม่มีคนเดินผ่านมาเนี่ยแล้วก็สามารถลักไก่ฆ่านางได้นะคะ ใช่ปะ นี่แน่ ปิดประตูเลย เฮ้ยนางเดินมาแล้วค่ะทุกคนหุย8 โมงแล้วว่าโถเอ้ยพอ8 โมงแล้วเนี่ยนางก็ต้องไปเรียนน่ะโอ้โห แย่จังเลยทุกคน โหเอ้ยเสียดายเลยอะ ฟึบ ปอจะต้อง ถืออันนี้ไปนะคะ เอ๊ตรงนี้มีใครให้ฆ่าไหม เฮ้ยไม่มีหรอ เฮ้ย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  ทุกคน ปอเห็นเป้าหมายแล้วค่ะ โอเคโอเค เฮ้ยเผื่อมีคนเดินมาเฮ้ยฮะอะไรเหรอไม่มีอะไรเลยเธอ กลัวอะไรเหรอ อะไร นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเหรอเฮ้ยคือนางเห็นศพเว้ยเฮ้ยไม่มีคนเห็นศพว่ะทุกคน <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราอุ้มศพได้ค่ะแล้วก็รีบเอาไปทิ้งนะคะ นี่เลยนี่แน่โอ้โห ลอยไปแล้วค่ะทุกคน น่ากลัวมาก ขำค่ะขำค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรสะใจอ่ะไม่มีใครรู้เลยว่าศพเมื่อกี้นี้เนี่ยหายไปไหนนะคะจะบอกว่าพอมีท่อมาเนี่ยมันก็ทำให้การฆ่าเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะทุกคนใช่ไหม คือมันง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะเข้าเรียนดีกว่าค่ะเฮ้ยไม่มีคนจับได้ว่ะถามจริง งานหมูหมูเลยอ่ะหมูจริง
Okay, Osana. It's time. You can do this.
สวัสดี นี่คือโอซานะเกิดใหม่แล้วเนี่ย <laughs> โอเคค่ะปอจะวิ่งไปเอายานะคะศพต่อไปเนี่ยที่เราจะฆ่านะคะก็คือไลบาลุนะคะเดี๋ยวปอจะเอายานอนหลับนะคะให้นางกินค่ะฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยดีปะหรือว่าจะเป็นยาพิษดีวะทุกคน เป็นยาพิษก็ดีนะคะก็คือมันจะมียาพิษยานอนหลับแล้วก็ยาถ่ายนะคะใช่ไหมคือปอเนี่ยไม่เคยใช้ยาพิษฆ่าคนเลยค่ะเดี๋ยว part นี้นะคะปอจะลองฆ่าดูเนาะก็คือโรงเรียนนี้นะคะมีนักเรียนตายไป2คนแล้วค่ะแต่ไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะถามจริงโอ เค ค่ะทำการ
What do you need?
drop ของนะคะ นี่ไงยาพิษ
Pleasure.
โอเค ยาพิษนี่ไงโอ้โหบอกเลยว่า ค่อนข้างร้ายแรงนะคะเราจะวิ่งขึ้นไปชั้นบนชั้นดาดฟ้าค่ะทุกคน อยู่ไหนนะไลบารู นั่นไงพอเจอแล้วกำลัง กินข้าวกันเหรอคะมัมมัมไหมมัมมัม มานี่มานี่มานี่
For you, I just
นี่แน่
made too much food this morning.
โอ้โหยา พิษ
So you can have the extras.
บอกเลยว่าตายอ่ะ ตายแน่ๆทุกคน อุ้ยอยากเห็นว่า กินข้าวสิไลปลาหลูอร่อยนะแล้วเราก็ต้องรอให้นางกินข้าวก่อนนะคะแต่คือปอเนี่ยก็คือแบบว่าไม่อยากฆ่าโอซนะแล้วนะคะเพราะว่าปอแบบว่าสงสารนางค่ะ <laughs> ก็เลยมาฆ่าไลบาลุแทนนะคะเมื่อไหร่ไลบาลุจะกินข้าวเนี่ย หุยเอาแล้ววะทุกคน หุยหุยเจ้า ไม่น่ารอดอะเอาจริงป่ะ วิ วิ ตายครับ บอกเลยว่าไม่รอดนะคะทุกคนค่ะ อุ้ยนางตายเลยอะ อุ้ยตายเลยแล้วคือยังไงอะ คือโอซานะเพื่อนตายอยู่ข้างๆแต่คือนางไม่รู้เรื่องเลยเหรอถามจริง <laughs> โอซานะฉันถามจริงเพื่อนเธอตายแล้วอะเฮ้ย เฮ้ยถามจริงคือนางกินข้าวกับผู้ชายโดยที่แบบว่าไม่สนใจเพื่อนเลยนะคะทุกคน อะไรวะน้าโอซานะ โอซานะเพื่อนมึงตายแล้ว <laughs> โอซานะถามจริง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ไม่มีคนอยู่ใช่ปะ โอเคจะไป เฮ้ย อย่าเพิ่งมีใครเห็นนะนี่ไง ทุกคนมันเอาลงไปไม่ได้หรอโอ้โถเอ้ยเสียดายเลยอะคือถ้าปออุ้มมาเนี่ยยังไงเนี่ยก็มีคนเห็นแน่นอนค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะต้องรอให้โอซานะเนี่ยกินข้าวเสร็จก่อนแล้วกันนะคือปออยากรู้ว่าโอซานะเนี่ยจะเห็นเพื่อนตาหรือเปล่านะคะปอเดี๋ยวปอจะทำการเร่งเวลานะคะ เร่งเวลาเมื่อไหร่นางจะกินข้าวเสร็จก็ไม่รู้นะคะเธอจะกินข้าวเสร็จเมื่อไหร่หรอโอซานะกินเร็วๆหน่อยได้ไหม เอาเฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนมีคนเห็นเลยอะงงอะเกมบั๊กหรอเอองงอะเอาใหม่ค่ะทุกคนเร่งเวลาต่อค่ะเร่งเวลาเร่งเวลา เร่งเวลาเฮ้ย
This is a tragedy.
เฮ้ยนั่น ไง
How could this happen? There's been a death at Academy High School. We need help right away.
มี คนเห็นศพแล้วค่ะสวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่เหรอคะเนี่ยอุ๊ยตายแล้วมีคนตายเหรอคะเนี่ยว้าย หนูตกใจมากเลยค่ะอาจารย์ โอ้คือแบบว่าอาจารย์หน้าตาแบบตื่นตื่นมากเลยค่ะอาจารย์ โอ้ ก็คือในขณะเดียวกันเนี่ยโอสนาก็ยังคงเป็นคนโง่นะคะที่ไม่รู้ว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยตายแล้วนะคะโอ้โหอะไรกันเนี่ยในเมื่อทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามแผนนะคะบอกเลยว่าไม่มีใครจับเราได้แน่นอนค่ะทุกคนปอมั่นใจ 100% เลยค่ะ แป ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาพักกลางวันอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวปอจะเดินมาดูซิว่ามีใครอยู่คนเดียวบ้างหรือเปล่านะ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ ขโมยกุญแจเหรอเฮ้ยเข้าไปแล้วว่ะทุกคนโอ้ไปแล้วเหรอแย่จุงโอเคค่ะปอจะมารอดูเฮ้ยอะไรอ่ะเห็นใครอ่ะ อ๋อ นางเห็นศพค่ะก็เลยตกใจนะคะเฮ้ยนี่มันเหยื่อของเรานี่หว่า กำลังเดินสำรวจเหรอคะเอ้าไอคนนี้คือแบบว่ายังไม่หายปวดท้องเลยทุกคน <laughs> บอกเลยว่ายันจังเนี่ยหมัดแรงนะคะ หมัดหนักอะเอาง่ายๆเลยหวัดดีค่ะรุ่นพี่เป็นอะไรเหรอคะ พอดีว่ามีคนตายน่ะจริงเหรอใช่แล้วถ้าปอฆ่ารุ่นพี่ล่ะ เฮ้ยนางคนนี้เขาอยู่คนอ๋อไม่นี่หว่าโถเอ้ย ก็นึกว่าอยู่คนเดียวไปอะไรเหรอเธอ เอ้ยให้ตายเถอะมีคนตายน่ะฉันกลัวมากเลยดูสิคะขาสั่นเลยอะ ก็คือนางขาสั่นจริงๆค่ะทุกคนค่ะโอ้ไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัวนะเธอก็แค่คนตายนะเพื่อนโอเคทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยใกล้เวลาที่ตำรวจจะมาแล้วนะคะคือปอก็อยากรู้ว่าจะมีคนจับได้หรือเปล่าค่ะว่าใครเป็นคนฆ่าอะไรอย่างนี้นะคะอีก32วิเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหไอ้แก๊งนี้นี่คือกินข้าวกันโคตรนานเลยฮัลโหลนายนายเป็นไรหรอนายปวดท้องหรอ ออกไปซะ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะอายนะคะเนี่ย <laughs> โอเค9 8 7 6 5 4 3 2 1ลุยเลย เฮ้ยมีคนตายเฮ้ย เอ้าปะโถเอ้ย <laughs> คือปอหาแฉลงไม่เจอเว้ย คือปอลืมไปได้ยังไงวะเนี่ยทุกคน โอ้โห ก็ว่าอยู่ ก็ถือว่าเฟลไปนะคะโอ้โหโดนจับได้เลยค่ะสำหรับการอัปเดตใหม่นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าทำให้เราเนี่ยฆ่าคนง่ายขึ้นแล้วก็หมกศพได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะเพียงแค่ฆ่าแล้วก็ทิ้งลงท่อเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน